สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปร่วมเดินทางบนรางเหล็กแห่งอนาคต สำรวจ 10 อันดับรถไฟความเร็วสูงที่สุดในโลกปี 2025 เส้นทางเหล่านี้ไม่ใช่เพียงพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรม ความฝัน และการเชื่อมต่อของมนุษย์ เรามาเริ่มต้นจากอันดับที่ 10 กันก่อนเลยนะคะ อันดับที่ 10 ETR 1000 Freccia Rossa ประเทศอิตาลี หรือที่หลายคนเรียกว่า รถไฟหัวจรวดแห่งอิตาลีค่ะ รถไฟรุ่นนี้ถูกออกแบบโดยบอมบาเดียและฮิตาชิ เพื่อสร้างเครือข่ายความเร็วสูงเชื่อมเมืองใหญ่ของอิตาลี อย่างมิลาน โรม เนเปิล ความเร็วทดสอบสูงสุดอยู่ที่ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนความเร็วใช้งานจริงอยู่ที่ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยดีไซน์หัวลู่ลมคล้ายจรวด รถไฟรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เร็ว แต่ยังเต็มไปด้วยความหรูหรา พื้นที่นั่งกว้างขวาง เงียบ และมีบริการระดับพรีเมียม สมกับชื่อเฟรชชารอซาหรือลูกศรสีแดงค่ะ ความโดดเด่นอีกอย่างคือ ความสามารถในการแข่งขันกับเครื่องบินภายในประเทศทำให้ผู้โดยสารจำนวนมากเลือกนั่งรถไฟแทน เพราะทั้งสะดวกและประหยัดเวลา อันดับที่ 9 KTX ซันเชียน ประเทศเกาหลีใต้ หรือที่รู้จักกันในชื่อ KTX2 ผลิตโดย Hyundai Rotem ค่ะ ความเร็วออกแบบและทดสอบสูงสุดอยู่ที่ 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งานจริงก็วิ่งเต็มศักยภาพเช่นกันคือ 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือรถไฟที่สะท้อนความก้าวหน้าของเกาหลีใต้ค่ะ เพราะแตกต่างจากรุ่นแรก ตรงที่ใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาโดยประเทศเองเกือบทั้งหมด ไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติอีกต่อไป คำว่าซันเชียนมาจากชื่อปลาพื้นเมืองของเกาหลีใต้ สื่อถึงความเร็วและความคล่องตัว เปรียบเสมือนปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำได้อย่างทรงพลัง อันดับที่ 8 KTX1 ประเทศเกาหลีใต้ ย้อนกลับไปในปี 2004 เกาหลีใต้ได้เปิดตัวรถไฟความเร็วสูงรุ่นแรกภายใต้ชื่อ KTX1 ซึ่งถือว่าเป็นการบุกเบิกเครือข่ายความเร็วสูงของประเทศค่ะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งานจริงจะอยู่ที่ 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกัน ถึงแม้เทคโนโลยีจะยังอิงจากบริษัทอัลสตัมของฝรั่งเศส แต่ KTX1 ก็ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เชื่อมโซลปูซานภายในเวลาเพียง 2 ชั่วโมงครึ่ง และเป็นก้าวแรกที่ทำให้เกาหลีใต้พัฒนาต่อมาเป็นรุ่นที่ผลิตเองได้ทั้งหมดค่ะ อันดับที่ 7 ทาวโก้ 350 ประเทศสเปน หรือที่เรียกอีกชื่อว่า AVE Class 102 112 ผลิตโดยทาวโก้และบอมบาเดีย ความเร็วสูงสุดราว 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งานจริงก็วิ่งที่ 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกัน สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือ ดีไซน์หัวรถไฟที่มีลักษณะคล้ายเป็ด หรือที่เรียกว่า หัวปาโต้ เพื่อแหวกลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยประหยัดพลังงาน และลดแรงต้านอากาศ ทาวโก้ 350 ได้สร้างมาตรฐานใหม่ของเส้นทาง AVE ในสเปน ทั้งในเรื่องของความเร็ว ความเงียบ และความเสถียรในการวิ่งผ่านภูมิประเทศที่หลากหลาย อันดับที่ 6 Siemens Velaro E ประเทศสเปน หรือที่รู้จักกันในชื่อ AVE Class 103 ผลิตโดยยักษ์ใหญ่ Siemens จากเยอรมนี ความเร็วทดสอบสูงสุด 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งานจริงอยู่ที่ 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Velaro E คือรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจาก ICE ของเยอรมนี แต่ปรับให้เหมาะกับเครือข่ายของสเปน จุดเด่นคือการใช้เทคโนโลยีที่มีความเสถียรสูง และสามารถทำเวลาได้ดีในเส้นทางไกลระหว่างเมืองใหญ่ ๆ ในยุโรปค่ะ นอกจากนี้ยังถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถไฟพาณิชย์ที่วิ่งได้เร็วและมั่นคงที่สุดในยุโรป อันดับที่ 5 TGV Duplex ประเทศฝรั่งเศส หรือที่รู้จักกันในชื่อ Euro Duplex ผลิตโดย Alstom ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งานจริงก็วิ่งเต็มที่เช่นกันค่ะ TGV รุ่นนี้ถือเป็นรุ่นพิเศษ เพราะมี 2 ชั้น ทำให้บรรทุกผู้โดยสารได้มากขึ้น แต่ยังคงรักษาความเร็วระดับสูงไว้ได้ จุดเด่นคือการให้บริการเส้นทางหลักของยุโรป เช่น ปารีส ลียง และเส้นทางระหว่างประเทศไปยังสเปนและเยอรมนี ด้วยการออกแบบอันชาญฉลาด TGV Duplex จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของเครือข่ายความเร็วสูงฝรั่งเศส ที่ทั้งรวดเร็ว ประหยัดพื้นที่ และยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 4 ชินคันเซ็น N700S ประเทศญี่ปุ่น รถไฟชินคันเซ็นรุ่นล่าสุด ผลิตโดยฮิตาชิและนิพพอนชาริโยะ ความเร็วทดสอบสูงสุดอยู่ที่ 363 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในการใช้งานจริงจะอยู่ที่ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนเส้นทางซันโย และ 285 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนเส้นทางโทไค N700S หรือที่เรียกว่า Supreme Shinkansen ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความสะดวกสบายระดับสูงสุด มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่เช่น ระบบแบตเตอรี่ฉุกเฉินที่ช่วยให้รถไฟวิ่งต่อได้แม้ไฟดับ ระบบบัฟเฟอร์ลดแรงสั่นสะเทือน และการออกแบบเพื่อลดเสียงรบกวนขณะวิ่งความเร็วสูง นี่คือความภูมิใจของญี่ปุ่นที่ผสานทั้งความเร็ว ความเงียบ และความใส่ใจผู้โดยสารเข้าด้วยกันค่ะ อันดับที่ 3 CR 400 ฟุกซิง ประเทศจีน ผลงานจาก CRRC ฉางชุน Railway Vehicles ความเร็วออกแบบและบันทึกสูงสุดอยู่ที่ 400-420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งานจริงคือ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นี่คือรถไฟล้อเหล็กที่เร็วที่สุดในโลกณปัจจุบันค่ะ ชื่อฟุกซิงแปลว่าการฟื้นฟู ซึ่งสะท้อนเป้าหมายของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีให้ยืนหยัดได้ด้วยตนเอง รถไฟรุ่นนี้เต็มไปด้วยนวัตกรรม ตั้งแต่มอเตอร์เหนี่ยวนำ ระบบเบรกขั้นสูง วัสดุที่เบาและลู่ลม รวมถึงการจัดขบวนที่ยืดหยุ่นได้ตั้งแต่ 8 ถึง 16 ตู้ อันดับที่ 2 CR 450 ประเทศจีน หรือที่รู้จักกันในชื่อ CR 450 AF และ CR 450 BF ผลิตโดย CRRC ชิงเต่าซีฟั่ง และ CRRC ฉางชุนเรลเวย์ ความเร็วออกแบบและทดสอบสูงสุดคือ 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วางแผนใช้งานจริงที่ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นี่คือ prototype ที่ก้าวล้ำที่สุดของจีนค่ะ ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเช่น ระบบ Traction Maglev Hydrogen Cooling โบกี้ที่รับแรงได้ดีกว่าเดิม เบรกหลายชั้น เซ็นเซอร์ตรวจสอบมากกว่า 4,000 จุด และระบบลดน้ำหนักทั้งขบวนได้มากกว่า 10% สิ่งเหล่านี้ทำให้ CR 450 ไม่เพียงแต่เร็ว แต่ยังปลอดภัย ประหยัดพลังงาน และเงียบกว่าเดิม เป็นความหวังใหม่ของจีนในการสร้างเครือข่ายรถไฟที่วิ่งจริงได้ที่ความเร็ว 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อันดับที่ 1 ซ่างไฮ้แมกเลฟ ประเทศจีน และมาถึงสุดยอดอันดับหนึ่งค่ะ รถไฟแม่เหล็กลอยตัวแห่งมหานครซ่างไฮ้ นี่คือรถไฟที่ผสานเทคโนโลยีจากเยอรมนีผ่านบริษัท Transrapid กับความสามารถของ CRRC จีน ความเร็วทดสอบสูงสุดอยู่ที่ 501 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งานจริงอยู่ที่ 460 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เทคโนโลยีแมกเลฟหรือแม่เหล็กลอยตัวนี้ แตกต่างจากรถไฟล้อเหล็กทั่วไป เพราะไม่มีการสัมผัสระหว่างล้อกับราง รถไฟจึงลอยเหนือรางด้วยสนามแม่เหล็ก ลดแรงเสียดทาน จนสามารถทำความเร็วได้อย่างเหลือเชื่อ เส้นทางที่เปิดใช้งานจริงคือ ระหว่างสนามบินผู่ตง กลางนครซ่างไฮ้ใช้เวลาเพียง 7 นาทีเท่านั้น นับเป็นรถไฟพาณิชย์ที่เร็วที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันค่ะ และนี่คือ 10 อันดับรถไฟความเร็วสูงที่เราเล่ามานี้ ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขหรือความเร็วที่น่าทึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ยังสะท้อนถึงการแข่งขันทางเทคโนโลยี และความฝันของมนุษย์ที่อยากจะเดินทางได้ไกลขึ้น เร็วขึ้น และเชื่อมผู้คนเข้าหากันมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ที่อิตาลี ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือจีน รถไฟเหล่านี้ต่างก็ทำหน้าที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของการคมนาคมในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องสุดจัดทั่วโลกต่อไปนะคะ แล้วพบกันในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ